ในโลกที่มีความวกวน ในโลกที่ทุกคนต้องดิ้นรน ที่สับสนร้อนรนจนใจ นั้นแสนเหนื่อย
โอเคครับ
ในโลกที่
จริงๆอ่ะก็
ท้อใจ
เราก็ คบกันมานานใช่ไหม เออเราก็แค่รู้สึกว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วอะไรเงี้ยที่เราควรจะต้องทำให้มันจริงจังสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยจริงๆวันนี้ต้องบอกว่าที่เธอบอกให้เราขอคุกเข่าไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ว่าเตรียมใจมาวันนี้แต่วันนี้สถานการณ์ก็ไม่ค่อยโอเคอีกแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ อยากจะบอกว่า ขอบคุณมากๆที่อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย ถ้าแบบไม่มีนัดก็คงไม่มีเราวันนี้เหมือนกันอะไรเงี้ย เออ ก็ ขอบคุณนะแล้วก็ แต่งงานกันอะไรเงี้ย อืม ไม่รู้ว่า แต่งไหมอ่ะ ไม่ได้ยินเลยอะ
แต่ง
<laughs>
แต่งไหมไม่ได้ยิน
แต่งไหมครับ
แต่งค่ะ
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะไม่เหลือใครใคร แต่ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้ และฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ กับฉัน